ฝูงเป็ดที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็น ลูกเป็ด กากีแคมเบลนะครับ หรือว่าเป็ดพันไข่นั่นแหละ เป็ดแก้บนะครับ เป็ดชุดนี้เป็นเป็ดที่ ได้ไข่จากพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็เอาไข่นั้นไปให้ เป็ดเทศตัวนี้ฟักนะครับ ให้เป็ดเทศดำตัวนี้ฟักนะครับ รู้สึกว่าไข่จะสิบสองใบนะครับ ฟักออกมาเป็นตัว ฟักออกมาเป็นตัวได้แปดตัวนะครับ ตอนนี้อายุก็ จะเข้าสองเดือนแล้วมั้งเนี่ย หากินเก่งนะครับ คือ เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็อายุประมาณสักเดือนหนึ่งก็เริ่มเริ่มให้แม่เขาพาออกมาหากินในบ่อน้ำตรงนี้ครับ เขาก็ฝึกลูกเขาให้กินลูกกุ้ง ลูกปู ลูกปลา ลูกหอยไปนะครับ ก็หากินเก่งดี ชุดนี้ก็จะกลายเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ อ่า แล้วก็อาจจะเก็บไข่เขากินบ้าง หรือว่า อ่า ถ้ามีเยอะก็ เอาไปฟักต่อนะครับ ให้เป็ดเทศฟักต่อ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตัวผู้เราก็อาจจะไปทำเป็นอาหารบ้าง ถ้ามันมีเยอะนะครับ ส่วนตัวเมียเราก็เก็บไว้กินไข่ ให้มันไข่ให้เรา มาดูใกล้ๆดิ มาเร็วๆๆๆ เขาวันนี้เร็ว อันนี้นะครับตัวแม่เขาที่เป็นตัวฟักไข่ แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง รู้ไหมเนี่ยว่าไม่ใช่ลูกมึงเนี่ย <laughs> ก็ใช้วิธีเอาไข่ของเขาไปให้แม่เป็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ฟัก ตัวโตแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะมีปีกแล้วพวกเป็ดพวกนี้ อีกสักสามเดือนนะครับ โดยปกติก็ห้าเดือนเนาะ เพราะว่าไข่ เริ่มไข่ ต่อไปก็จะมี แม่พันธุ์เป็ดพ่อพันธุ์เป็ดนะครับ ของฝูงนี้ เป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตไข่แล้วก็จะผลิตลูกเป็ดพันธุ์ไข่อย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ของมัน ผมซื้อมาสิบห้าตัวนะครับ ตอนนั้น แล้วก็มีตัวผู้ด้วยสี่ ตัวผู้ห้าตัว ตัวเมียสิบห้าตัวนะครับ ก็ขายไปหมดแล้ว เพราะว่า หนึ่งนะครับ ที่ขายไปเพราะว่ามันเป็นเป็ดที่เขาเลี้ยงมา ด้วยอาหารตั้งแต่เด็กแล้วก็เลี้ยงแบบอยู่ในคอกในเล้านะครับ เขาหากินแบบนี้ไม่ค่อยเป็นน่ะ คือเขาก็แค่ว่ายน้ำเล่นนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนบนตลิ่ง แล้วก็ไม่ค่อยหากิน เจอคนก็จะเดินหาคนตลอดนะครับ มันมัน ถูกฝึกมาแบบนั้น ถูกฝึกให้ เห็นคนแล้วก็เพราะว่าคนให้อาหารเขาตลอดนะครับ ส่วนพวกนี้ให้อาหารแค่ตอนเย็น เขาก็ไม่มากวนคนนะ เขาก็เล่น น้ำของเขาไปหากินบางทีก็ไปในป่าหญ้าด้านบนนะครับ กินยงกินหญ้าไป ผมว่าก็คงจะเลี้ยงไม่เยอะนะครับ เลี้ยงแบบนี้แหละ อาจจะเพาะพันธุ์เพิ่มแล้วก็ให้มีสัก ยี่สิบสามสิบ ตัวไว้ไว้ผลิตไข่กินนะครับ เลี้ยงง่ายๆ วันไหนรีบเร่งก็หว่านข้าวโพดเลยนะครับ หว่านเมล็ดข้าวโพดให้เขากินก็ไม่ต้อง ผสมอาหารอะไรให้ลำบากนะครับ ปกติก็จะเป็นรำนั่นแหละ ใช้รำผสมหัวอาหารหน่อยแล้วก็ต้นกล้วยสับนะครับ ให้เขาแค่วันละครั้งตอนเย็นนะครับ ส่วนตอนเช้าก็ปล่อยแบบนี้เลย ถือเป็นการเลี้ยงเป็ดเป็ดแบบ ธรรมชาตินะเนาะกึ่งธรรมชาติ ให้อาหารเขาแค่วันละมื้อนะครับ แล้วก็ ไม่มีทำเล้าอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ หมาผมก็ไม่ได้กัดเป็ดพวกนี้นะครับ ก็โอเค หมาที่อื่นเข้ามาก็ไม่กัดนะ ช่วงเมื่อกี้เอ่อเป็นฤดูผสมพันธุ์ของสุนัขนะครับ ที่บ้านที่สวนผมเนี่ย หมาผมเนี่ยตัวเมียตัวหนึ่งมันก็ติดสัตว์นั่นแหละ มีตัวผู้เข้ามาเนี่ยเจ็ดแปดตัวนะแต่ละคืนมาอยู่นี่กันเป็นอาทิตย์เลยก็ไม่มีตัวไหนกัดนะ ก็เป็ดก็ยังอยู่ปกติดี ดูดิ เออมันก็มีความสุขมันดีเนาะเลี้ยงแบบนี้ มันหากินเก่งดีดูดินู่นไปหากินหอยกินอะไรอยู่ในนู้น หอยเนี่ยผมก็หามาปล่อย ในบ่อน้ำผมเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมเอ่ยนี่ก็เป็นหอยไข่ของหอยเชอรี่นะครับ พวกนี้ เมื่อมันเป็นตัวหอยเล็กๆขนาด นิ้วมือเนี่ย หัวแม่มือนี่ก็จะเป็นอาหารของพวกเป็ดพวกนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหอยพ่อแม่พันธุ์ที่เรามาปล่อยเนี่ยมองเห็นอยู่นี่ก็ในน้ำเนี่ย มันก็กินไม่ได้นะครับเป็ดเขากินไม่ได้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยไป เป็นเครื่องจักรผลิตอาหาร เครื่องจักรผลิตอาหารเป็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบเครื่องจักร ผลิตอาหารเป็ดให้ดู นี่ ผมเอามาปล่อยไว้เยอะนะครับประมาณสัก สามสี่ ถังสีได้แล้วมั้งปีนี้ เป็นทั้งอาหารคนได้ด้วย <laughs> แต่ว่าให้มันผลิตนี่แหละ ผลิตไข่หอยก็กลายเป็นอาหารเป็ด ไปไปดูลูกเองดิไป ดูดิ ดูพวกพวก สามสี่ตัวนั้นนะครับ ก็คงไปหากินหอยกินอะไรเนาะริมตลิ่งน้ำผมว่าดีนะครับที่การที่เราเลี้ยงมันตั้งแต่ เล็กๆแบบนี้แล้วก็ให้แม่มันหัดหัดหากิน ในแหล่งน้ำแบบนี้ ว่าประหยัดเรื่องอาหารได้ดี จริงๆสัตว์ทุกชนิดนะครับเขามีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเขาอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ อย่างไก่เออผมเคยเอาไก่นั่นมาเลี้ยงด้วยนะ ไก่พันไข่อ่ะที่เขาโละแล้วน่ะ ตัวละร้อยนะครับเขามาขายผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึกว่าสองตัวนะก็คิดว่าจะเอาทำเป็นแม่พันธุ์นั่นแหละแล้วก็เอา เอาไก่ ไก่บ้านตัวเองเนี่ยผสมพันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ย เพื่อจะได้ไข่มันไปฟักเพื่อจะได้ทำเป็นไก่พันไข่นะครับไปกินไข่ ด้วยที่ความที่ว่ามันอยู่ในกรงตับอ่ะเขาเลี้ยงในฟาร์มแบบนั้นนะครับอยู่มาจนเขาปลดระวางมันเนี่ยสองปีแล้วเปล่าปีกว่าๆสองปีเนี่ย มันหากินแทบไม่เป็นเลยนะครับมันเดินเดินก็ยังเดินแทบไม่ไม่จะไหวอ่ะ <laughs> คือเห็นคนมันก็จะเดินหาคนตลอด เดินหาคนแล้วก็มาขอของกินกับคน หว่านเมล็ดข้าวโพดไปบางทีมันจะกินไม่เป็นเลยเพราะมันกินเป็นเฉพาะหัวอาหารนะครับ คุยเขี่ยกินก็ยังยัง ยังแทบไม่เป็นแม้เขาจะมีสัญชาตการเอ่อ สัญชาตญาณในการหานะครับ แต่มันก็มันก็โดนปลูกฝังมาแบบอย่างนั้นนะเนาะถูกเลี้ยงมาแบบนั้นสักสองปี ก็ศักยภาพในการหาอาหารของมันตามธรรมชาติมันก็ขาดหายไปเนาะ ไม่เหมือนเราเลี้ยงแบบนี้นะครับเนี่ยให้แม่มันก็พาพาเลี้ยงแบบนี้แหละ ผมเลี้ยงอยู่ในเล้าก่อนประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็ ปล่อยออกมาแค่แบบ แป๊บๆช่วงเย็นๆปล่อยให้มันมาเล่นน้ำนิดนึงก็เข้าเล้า ก็ช่วงช่วงที่อนุบาลเดือนแรกนี่ก็กินหัวอาหารเยอะหน่อย ก็หมดไม่เยอะเดือนหนึ่งหมดหัวอาหารแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะ แปดเก้าตัวรวมแม่มันด้วยเนี่ย แล้วก็ให้หัวอาหารนั่นแหละผสมรำนิดนึง มันก็โตโตเร็วหน่อยก็หมดไม่เยอะแค่ประมาณร้อยเดียวพอเดือนที่สองมานี่ก็เริ่มเป็นเป็นรำ เยอะหน่อยแล้วก็สมผสมอาหาร นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ปล่อยเลยทีนี้ก็ให้มันหากินแบบนี้แหละ ต้นกล้วยบางทีก็ตัดมาเป็นต้นนะครับแล้วก็มา สับเป็นท่อนไว้เลยไม่ต้องไปหั่นไปซอยนะครับเขากินเองเป็น วางไว้เป็นท่อนเดี๋ยวมันกินกินแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเขากินเองได้ บางทีนะครับเราก็ไปคิดแทนสัตว์พวกนี้เยอะเกินไปบางที ไปทำนั่นทำนี่เยอะเกินหน้าที่มนุษย์เนาะบางที แต่ถ้าพื้นที่ ใครไม่เหมาะสมก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ อาจจะทำเล้ารั้วรอบขอบชิดแล้วก็ให้อาหารวันละสองมื้อเลยก็ได้เหมือนกันแบบนั้น แต่ของผมก็อย่างว่านะครับอยู่ในบริบทที่พื้นที่มันกว้างนะครับมีบ่อน้ำด้วย เราก็ให้มันหากินในบ่อน้ำนี้ได้แล้วก็เป็ดก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับถ้าเป็ดเป็นร้อยตัวมันก็คงไม่พออาศัยกินอะไรเท่าไหร่หรอก พื้นที่แค่นี้นะครับก็คงต้องเน้นอาหารเหมือนกันแต่นี่ด้วยความว่าเราดูปริมาณ เป็ดด้วยให้มันมันสอด สอดคล้องต่อเนื่องกันกับ แหล่งน้ำเรา แหล่งอาหารเรานะครับ แต่ผมถ้าถ้าผมจะเลี้ยงสักยี่สิบตัวสามสิบตัวนี้ได้นะผมว่าสามสิบตัวนี้ได้สบายเลย ซึ่งสามสิบตัวนี้มันอาจจะเก็บไข่ได้สักวันละยี่สิบฟองเนาะพอดีเลยแหละแบบนี้ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดู ดูลูกเป็ดนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะกลายเป็นเครื่องจักรผลิต ผลิตลูกเป็ดอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> จนกว่าผมจะมีเป็ดแบบนี้สัก สักสามสิบแม่แล้วกัน สามสิบสี่สิบแม่น่าจะได้นะ ตัวผู้เราก็ ไว้จับทำอาหารได้ ตัวเมียเราก็เก็บไว้แบบนี้แหละ ไว้กินไข่เขา แล้วก็ให้เขาเป็นแม่พันธุ์ผลิตไข่ผลิตลูกเป็ดให้เราต่อไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ผมก็จะมีเป็ดเลี้ยงไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอีกแล้วนะครับ ทีนี้ มีเครื่องจักรผลิตลูกเป็ดนะครับ